อันนี้ปลาผีเสื้อนะคะ แล้วก็ปลาหูช้างกลม ปลาพยาบาลนะคะ โอ้ยปลานี้สวยจังใช่มาดูสิคะ มันหางมันสีฟ้าฟ้า สวยจังเลยมันคือปลาพยาบาล โอ้โห
สงสัยมันมียารักษาเลยชื่อว่าปางพยาบาล
ใช่ อันนี้ก็คือ ปลาผีเสื้อ เหลืองทอง ปลาสินสมุทรลายน้ำเงินเจเจเห็นเจ้าเอ๋ยเห็นไหม นี่คือปลาสินสมุทรลายน้ำเงินเห็นไหมคะมันเป็นลายน้ำเงินให้ดูสวยเลย
แล้วเราไปกันต่อค่ะ
อันนี้ก็มีปลาไหลด้วยนะคะปลาไหลบอเลปานดำ แบบซ่อนอยู่ตรงนี้เองนะคะ โอ้เทศกาลนี้ก็ดีนะคะนี่ปลาฟ็อกเฟรสน้ำแดงโอ้โห ปลาฟ็อกเฟรสนี่น่าจะคล้ายๆสุนัขจิ้งจอกเขาเลยฟ็อกเฟรส ส่วนอันนี้ปลาสลิดทะเลเหลืองปากยาวนะคะ พร้อมกับนี่อันนี้ปลาสลิดเหลืองปากยาว ส่วนอันนี้ปลาการ์ตูนแดงดำนะคะ สวยงามน่ารัก อาศัยอยู่ด้วยกัน ส่วนนี้ปลาสลิดหิน3จุดนะคะ โอ้ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก ส่วนตัวนี้ปลาวัวทิกเกอร์ปิดทองปลาวัวทิกเกอร์ปิดทองคือตัวนี้นะคะ ปลานี้ปลานี้ปลาตัวนี้ปลาตัวนี้ไม่ใช่สีดำๆนะเนี่ยตัวนี้ปลาแล้วอีกอันนึงคือปลาการ์ตูนดำปลาการ์ตูนดำแล้วก็ปลาวัวดำในตู้นี้จะมีอยู่3ปลาที่อยู่ด้วยกันอันนี้ปลาการ์ตูนดำนะคะ ส่วนอันนี้ปลาวัวดำ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือปลาวัวทิกเกอร์ปิดทองนั่นเองค่ะนี่ก็จะเป็นที่แสดงค่ะสัตว์ น้ำที่เป็นตัวโตๆนะคะ โอ้โหโอ้โห ประกอบไปด้วยปลาอะไรบ้างเหรอคะในนี้มีปลาการังดอกดำปลาการังดอกแดงปลาโม่ปลาโมงตาโตปลาตะคองเหลือง ปลากะลังเหลืองจุดฟ้าปลาช่อนทะเล ปลากะลังหน้างอนปลาฉลามครีบดำปลาหมอทะเลแล้วก็ปลาหูช้างนะคะจะอยู่ในตู้ตรงนี้ ด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะแล้วข้างล่างก็จะเป็นอควาเรียมเล็กๆนะคะให้เราเห็น นะคะ
เราไปกันต่อค่ะ
ไปเลยค่ะ โอ้ตอนนี้ก็เป็นทางเดินสไลด์นะคะเด็กๆก็สนุกสนานกับการได้วิ่งสไลด์กันนะคะ
โอเคค่ะตอนนี้เราก็มาที่อควาเรียมกันนะคะ
อควาเรียมนี้อยู่ที่ไหนคะ เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ บ้านเพจังหวัดระยองนะคะใช่ไหมคะเป็นของกรมประมงนะคะในการทำสร้างพิพิธภัณฑ์นี้มาเพื่อให้เป็นแหล่งความรู้นะคะ ให้เด็กๆได้มาศึกษาแล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆด้วยนะคะที่นี่เราก็จะพบอควาเรียมแล้วก็มีอันนี้กุ้งมังกรเลนนะคะโอ้โห ราคาตัวหนึ่งนี่ ไม่ธรรมดาเลยเนอะสวยงามมากค่ะกุ้งมังกรเลนสวย ต่อไปอะไรอีกคะ ตัวไหนอีกคะ นี่คือปลากระ ปลากระพงแถบเหลืองทองนะคะแล้วตัวไหนอีกครับพี่เจเจครับ ปลาปิ่นแก้วเหมือนปลาดุกเลยอ่ะไม่หนวดเหมือนปลาดุกเลยชอบอยู่รวมกันตรงนี้นะคะอยู่ตามซอกหินนะคะขี้อายค่ะปลาปิ่นแก้วเป็นปลาขี้อายชอบ ซ่อนตัวใช่ค่ะ อุ๊ยอันนี้ปลาอะไรลูกดูสินะ มีปลาอะไรบ้างอ่ะปลาตัวใหญ่ๆตัวนั้นปลาไหลใช่ไหม
มันมีตัวใหญ่ตรงนี้ด้วย
ตัวใหญ่ตัวนี้ชื่อปลาอะไรครับ เนี่ย ตัวนี้ปลาอะไรเอ่ยปลาไหลใช่ไหมปลาไหลอะไรเอ่ย
มันไม่ใช่ปลาไหลมันคือปลาไหลมันคือปลาเรียยักษ์
แล้วปลาตัวนี้ล่ะคะ ปลาขวักเสือดาวแล้วปลาตัวนี้ นี่ตัวนี้มีแถบ ตัวนี้คือปลาเฉียวหินนะคะ ส่วนปลาตรงนี้ปลาทรายขาวคอ ขาวนะคะโอ้ แล้วปลาตัวเล็กๆค่ะถ้าใครเห็นปลาตัวเล็กๆเนี่ยแต่ว่าตัวยากนะปลาตัวเล็กๆพวกนี้จะชื่อว่าปลา เฉียวหินโอเคครบหมดทุกอันแล้วต่อไปเราไปดูต่อไปค่ะ
ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคน ในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลสุข